ครับจะมาอัปเดตเหรียญของ jfin นะครับ jfin ตอนนี้อยู่ที่ 47.30 บาท แล้วนะครับ ก็เป็น pattern แบบนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้เห็นนะครับ มีโอกาสนะครับ คลิปนี้เป็นการคาดเดาส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมแถวแถวโซน 40.72 นะครับ ถ้าหลุดโซนนี้นะครับ หวังว่าจะลงมาที่แถวโซนนี้อีก 36 34 บาท 36 37 บาทนะครับ ก็ 47 ลงอีก 10 บาทก็ประมาณ 37 นะครับ แล้วก็ด่านต่อไปก็ประมาณสักโซน28 นะครับ ตาม step เลยนะครับนะ28 23 นะครับ แต่ด่านแรกถึงจะต้องเห็นนะครับ คิดว่าถ้าเกิดไม่คงยืนไว้ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าตัวแม่คือลงแล้วนะครับผมนะก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะ โซนนี้นะครับ นี่คือโซนนี้เลยนะครับ 40.72 40.42 นะครับ ดู time frame ของ S4 นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเนี่ยคือน่าจะพรวดลงมานะครับ นี่คือโซนรับนะครับเพื่อนๆ แต่รับนี้ไม่ใช่ว่าจะรับแล้วมันจะขึ้นต่อนะนี่ผมไม่รู้นะครับ แต่เป็นเพียงแค่ผมคาดการณ์และคาดเดานะครับ step ถัดไปถ้าเกิดเราถ่างกราฟให้มันฟ้างขึ้นนะครับ ก็นี่คือทุก time frame เลยนะครับ ผมที่เราพอจะเห็นได้นะครับ ประมาณโซนนี้ นะครับ หลายคนไม่เคยดูกราฟนะครับ ก็ดูแต่ข่าวอย่างเดียวนะครับ ผมนะเมื่อลงมาเนี่ย เมื่อข่าวหมดไปก็ดูข่าวอะไรอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับโซนนี้เลยนะครับก็ฝึกดูกราฟไว้นะครับ ผมนะจะได้รู้ว่าคนส่วนมากแล้วก็ซื้อกันตอนไหนตอนนั้น แล้วทำไมถึงมันขึ้นไปอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นแล้วโซนนี้ขึ้นไปเพราะอะไรโซนนี้ขึ้นไปเพราะอะไรโซนนี้ขึ้นไปเพราะอะไรนะครับ แล้วโซนนี้ขึ้นไปเพราะอะไร แล้วตอนนี้มันลงมาเพราะอะไรลงมาเพราะอะไรหรือเปล่านั้นผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนี้เทรนขาลงใช่ไหมครับแป๊บหนึ่ง trend line ขาลงอยู่ไหนบีบบีบก่อนบีบบีบฝึกบีบบีบขยายบ้างนะครับนะครับ มันไม่ได้เจ็บหรอกนะครับ ประมาณโซนนี้นะครับ อาจจะเป็นแบบ นี้ก็ได้นะครับ ลงมา ลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ไม่จะวาดยังไงมันมองเห็นภาพนะครับผมนะ โอเค นี่คือถ้าไม่กลับตัวนะ ถ้าไม่กลับตัวนี่คือที่ผมตีเส้น trend line ไว้นะครับ ในภาพใหญ่นะครับ เพื่อนๆ มีโอกาสแตะได้นะฮะ อีก 10 บาทเนี่ย ก็คือพรวดแป๊บเดียวนะครับอากวาง bid แล้วฝั่งซ้ายรับซื้อ 100 หน่วย 100 หน่วยแบบนี้ครับ โยนขายสัก 100,000 ก็พรวดแล้วนะครับผม โอเคนะครับ นี่คือกราฟของเหรียญ jfin นะครับ ให้ดูแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูเอาเอง สวัสดีครับ